สวัสดีจ้า พามาเบิ่งผักอีตู่จ้า จากที่นีอ้อยตัดไปเนาะจ้ะ ตัดจนแบบเกือบจำตอมันเลยเด้อจ้ะ กำลังขึ้นใหม่กำลังแตกออกจ้ะ อันนี้ก็ใบกะเพราเนาะจ้ะเนาะ ก็กำลังแตก นี่จ้ะ ต้นกะเพราจ้ะ กำลังงาม อันนี้ก็ผักอีตู่จ้ะ ผักอีตู่กำลังแตกคือกันจ้ะ ตอนแรกตัดไปมันก็เหลืองๆเนาะจ้ะ บัดนี้มันก็แตกออกอีก เบิ่งอันนี้อันซ้อนหลายจ้ะ ใบโหระพา คือใหญ่กว่าบ้านกว่าเมืองเพิ่นแท้ล่ะ ปลูกอยู่นี่ ต้นเดียวเพิ่นเบิ่งจ้ะเบิ่ง บ่ได้ว่าเว้าเอาเลยจ้ะ ใบใหญ่ใหญ่ เบิ่งนิ้วมือก็ได้จ้ะ โปรดสังเกตเบิ่ง ใหญ่คักใหญ่แน่พู้นน่ะ ผักอีตู่กำลังแตกงามๆจ้ะ กำลังแตกงามๆ อันนี้ก็คือใบยี่หร่าเนาะจ้ะเนาะ คล้ายๆใบยี่หร่าเลยจ้ะ ใส่ผัดผัดกะเพราก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เลยขึ้นไปเบิ่งบักพริกหน่อยนึง สุกคาต้นกำลังสุกเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้อ้อยก็สิได้มาเก็บเนาะจ้ะเนาะ บักพริกอิตาลีเผ็ดอยู่เด้จ้ะ หน่วยสุกแดงกำลังหลายหลายเบิ่งเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ แดงเต็มหนึ่งจ้ะเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวจังจะได้มาเก็บเนาะจ้ะเนาะ ข้ามไปทางพุ่นก็มีอยู่จ้ะ หกเจ็ดต้น หน่วยมันแดงจ้ะ หน่วยมันแดง เดี๋ยวจังจะได้มาเก็บเนาะจ้ะ มีหลายต้นอยู่พอได้กินจ้ะ อันนี้ก็ต้นกะเพราเนาะจ้ะเนาะ ปลูกก็ได้ห่มบักเขือเปราะอยู่นี่จ้ะ ก็กำลังแตกคือกันจ้ะ ตัดไปคือกัน บ่ตัดดอกมันขึ้นมันแก่เนาะจ้ะเนาะ ก็กำลังงาม ตอนแรกก็เหลืองๆเนาะจ้ะ ตัดออกไป ใบก็ร่วงออก เบิ่งจ้ะ ต้นบักเขือเปราะอยู่ข้างๆ สิได้กินหลายหน่วยอยู่ดอกจ้า เบิ่งพุ่นน่ะ ดอกกำลังออกหลายจ้ะ ต้นมันสูงสูง ใบนี่คือเหี่ยวเนาะ เป็นหยังนี่ สงสัยหดน้ำมันหักบ่ นี่จ้ะ เป็นดอก กำลังเป็นดอกหลายจ้ะ สิได้กินหลายหน่วยอยู่ดอกจ้ะ ต้นสูงสูง ต้นเพียงแอวพุ่นจ้ะ แต่มันเป็นหยังคือสูงแท้ฮึ นี่จ้ะ สวนน้อยต่างแดนอิตาลีจ้า ปลูกพอได้หดน้ำพอได้เก็บกินอยู่เด้อจ้า อยากกะย่างเข้าสวนมากอะ เอาไปปรุงอาหารกิน ผักอีตู่ บักพริกแหน่ ผักชีจีนก็มีจ้ะ แต่บ่หลาย เดี๋ยวพามาเบิ่งผักชีจีน มันร้อนเนาะจ้ะเนาะ มันขึ้นส่ำนี่ล่ะจ้ะ กะเด็ดกิ่งก้านมันไปกินเนาะจ้ะ แต่บ่ได้ถอนเบิด รากมัน รากมันเอาไว้เทื่อมันงอกขึ้นมาอีกพอได้กินเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งปลูกใหม่ ให้มันเซาร้อนแรงกว่านี้ก่อน ตอนนี้ร้อนแรงจ้ะ เบิ่งจ้ะ ก็พอได้กินเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งบาดนี้จ้ะ บักเขือเทศก็มีเด้อจ้ะ บักเขือเทศหน่วยใหญ่ใหญ่เด้อจ้ะ เบิ่งเบิ่ง พู้นน่ะ หน่วยใหญ่แรงจ้ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ ก็บ่หลายจ้ะ ตัดใบมันออก มันบ่ค่อยดก มันปลูกอยู่ทางร่มเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หน่วยใหญ่บ่จ้ะ บักเขือเทศ หน่วยใหญ่ใหญ่ ก็พอได้กินจ้ะ เก็บไปใส่สลัดใส่หยัง ตำบักหุ่งบักหุ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หน่วยใหญ่ นี่จ้ะ สวนน้อยในต่างแดนอิตาลีจ้า ผักอีตู่หลายหลายเด้อจ้ะ โอเคแล้วจ้ะ พามาเบิ่งหน่อยหนึ่งว่าจะมาหดสวนนั่นล่ะจ้า ฝากไว้เด้อจ้ะเด้อ นีอ้อย channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ สวัสดีค่ะ